สองสาม
อ่า
นี่คืออะไรคะท่านอาจารย์
อันนี้เป็นตะกรันดินที่อ่าเกิดจากเตาเผา
อืม
อ่าซึ่ง เป็นการทำให้มันมีความร้อนสูงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ
ก็น่าจะบริเวณตรงนี้แหละนี่เตาเผานี่จะเห็นพวก
อ่าที่เขาชี้ชี้บอกเราว่าตรงนี้พื้นที่แถวนี้
อ่า ใช่
เป็นที่เผา ทำ
เครื่องปั้นดินเผา
ทำเครื่องปั้นดินเผาในยุค
เพราะว่าเราเจอเศษพวกไอ้เครื่องกระเบื้อง
อ่าฮะเราก็ต้องเดินดูนี่ข้างๆบ่อน้ำนี่ดูสิคะท่าน
ใช่ใช่ใช่เราไปดูฝั่งนู้น ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มี อย่างคำบอกเล่าบอกว่า มีการขุดค้น เจอพระ เจอเทวรูปแถวๆเนี้ย
โอ้จริงอ่ะ
ใช่ นาที่ติดกับของประเทศอะไรประมาณนี้
อ๋อน่าจะเป็นบ้านเรือนเนาะจะเป็นเรือนแล้วก็ที่สักการะบูชาเขาเนาะหอพรงหอพระเขานะ
ใช่
โคกยังใหญ่อยู่นั่น โคกยังใหญ่ โอ้โห แล้วก็ตามทุ่งนาก็จะเป็นนี่นะคะที่เรา ลงมาสำรวจนั่นก็จะไม่ใช่แค่เราสองคนนะคะก็จะมีสัตว์นานาชนิด
อืม
เต็ม
ที่
ยี่สิบสามสิบ นะคะเป็นโคเลยนะคะอันนี้เป็นที่เผา เผาเตาเผาโบราณนะคะทุกท่านดู นะเตาเผาโบราณ
โอ้
ใช่ไหม
เออมันเป็นอะไรสักอย่างอยู่
อืมอืม
มีลายด้วย เนี่ย มีลาย
ตูดไอ้นี้หรือเปล่า
น่าจะ
ตูด ตูดโอ่งตูดอะไรอ่ะ
ภาชนะดินเผาเนี่ย
เออเออภาชนะดินเผานั่นแหละ
อืม
ก่อปั้นขึ้นแล้วก็เผาแล้วก็เป็นรูปทรงอะไรต่างๆเออใช่มีลวดลายด้วย อ่า
อืม อุ้ย เยอะเลย แถวนี้โอเค
ค่ะ
ก็ได้แหล่งเรียนรู้
โอเค ทีนี้เราก็จะไปอีกจุดหนึ่งนะคะที่จะไป ไปที่ไหนต่อคะท่านอาจารย์
ตรงนี้เสร็จไปตีนเขาไปละ
อ่าไปตีนเขาเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูตีนเขาว่าตีนเขาพนมรุ้งนี้มีอะไรบ้างนะที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะตีนเขาเนี่ยก็อยู่ที่ไหนเอ่ยท่านอาจารย์ชี้ให้ดูหน่อยค่ะ
ก็นู่น
โอ้นี่คือพนมรุ้งนะคะ ท่านพนมรุ้งนะ ยิ่งใหญ่มาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปที่ตีนเขาพนมรุ้งเลยนะคะสวัสดี